สินเชื่อไฉไล นะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ เจ้าของกิจการ นะครับ อย่างเช่น โรงงานหรือโกดังเก็บสินค้า หรือว่า ขายของชำที่มีที่อยู่หน้าร้านชัดเจน ที่เขาตรวจสอบได้นะครับ อันนี้เป็นเงินกู้ ระบบรายวันนะครับ ไม่มีรายเดือน ไม่มีการลดต้นลดดอก ก่อนที่จะขอกู้ก็ตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะครับ ว่า อยากกู้หรือไม่นะครับ เป็นสินเชื่อนอกระบบ เขาทำสัญญาเงินกู้และรับเงินทันทีนะครับ เขาจะตรวจสอบ ดูกิจการของเราภายใน1วัน ไม่มีการโอนก่อนหรือยึดสิ่งของ เป็นหลัก ประกันนะครับ พนักงาน นักเรียน และอาชีพอื่นๆที่ไม่ใช่เจ้าของกิจการ ไม่สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ เอกสารก็มี บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ใบจดทะเบียนการค้า หรือห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท สัญญาเช่าอาคารที่ใช้ในการประกอบ แผงร้าน หรือว่าตึกนะครับ ขั้นตอนนี้เขาจะตรวจสอบผู้กู้ว่าเคยกู้สินเชื่อนี้หรือยังนะครับ ตรวจสอบกิจการ ที่บ้าน โดยเขาจะไป ลงพื้นที่ไปหาถึงที่นะครับ จะเซ็นสัญญารับเงินทันทีไม่มีการโอน หรือยึดสิ่งของนะครับ ย้ำเลยนะครับ การทำเรื่องนี้โดยรวมเสร็จภายใน1วันนะครับ ติดต่อหรือ นัด ล่วงหน้านะครับ ตามคิวของเขาเป็นเงินกู้นอกระบบ เหมาะสำหรับเงินหมุนเวียนระยะสั้นไม่เหมาะ สำหรับการผ่อนระยะเป็นเวลานานหรือว่าเป็นรายเดือนนะครับ ต้องตัดสินใจให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหมือนเงินกู้รายวันนะครับ ดอกเบี้ยก็ จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเขา นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้มีชื่อว่าสินเชื่อไฉไล ติดต่อสอบถามไปทางเพจของเขาเลยนะครับ หรือว่า inbox ไปเลยนะครับถ้า อยากกู้จริงๆนะครับ หรือถ้าไม่อยากกู้ก็ลองเข้าไปดูในช่องผมนะครับ ว่ามีสินเชื่ออะไรมั่งมีประมาณ 200 กว่าคลิปนะครับมีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเงินด่วน แอปกู้เงิน สินเชื่อของธนาคาร สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์สินเชื่อ โฉนดที่ดินนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ ซึ่งสินเชื่อช่องผมนี่เป็นสินเชื่อแบบ ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ จะแตกต่างจากช่องอื่น นะครับ ยังไงก็โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับ โปรดตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการกู้สินเชื่อ นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้ ผมได้ แนะนำสินเชื่อต่างๆ